สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ เริ่มต้นกันที่วิเคราะห์ก่อนเกม Premier League อังกฤษเลสเตอร์พบเชลซีการแข่งขันฟุตบอล Premier League อังกฤษกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากพักเบรกทีมชาติโดยมีการแข่งขันในนัดที่ 12 ของฤดูกาลเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดรังคิงเพาเวอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีจ่าฝูงของตารางณตอนนี้ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันคู่แรกของสัปดาห์ครับคือในวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้คิกออฟเวลา 19:30 น.ช่องที่ถ่ายทอดสดนะครับก็คือช่อง PPTV HD 36 แล้วก็ 2 Premier Football HD 1 ครับ ผลการแข่งขันของ 2 ทีมครับก่อนเจอกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 เลสเตอร์เสมอกับเชลซีมานะครับ 2-2 ในศึก Premier League นัดที่ 2 ครับวันที่ 28 มิถุนายนปี 63 ครับเลสเตอร์แพ้เชลซี 0-1 ครับในศึกเอฟเอคัพวันที่ 19 มกราคม 64 ครับเลสเตอร์ชนะเชลซี 2-0 ในศึกของ Premier League วันที่ 15 พฤษภาคมครับเชลซีแพ้กับเลสเตอร์ 0-1 ในศึกเอฟเอคัพ และล่าสุดนะครับวันที่ 19 พฤษภาคมเชลซีสามารถเอาชนะเลสเตอร์ 2-1 ได้ในศึกของ Premier League สภาพทีมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มจากฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์เกมล่าสุดนะครับที่บุกไปชนะลีดยูไนเต็ด 1-1 ทำให้ตอนนี้มีอยู่ 15 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง Premier League ซึ่งเกมนี้นะครับจะยังไม่มีเวดดี้โฟฟูน่ามาร์คอัมเบรตันไรอันเบอร์ทานและก็ยูริเตอร์มองที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนและนี่คือ 11 รายชื่อที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงนะครับในนัดนี้เริ่มจากผู้รักษาประตูครับแคปเปอร์สไมเคิลกองหลังครับเป็นทิโมธีคาสเตเย่จอห์นนี่แวนชักลาซินซูริคาโรเปเรรากองกลางครับเป็นวิลเฟรดนิดี้บูบาการิซูมาเร่เคเนียเนวลิฮอน ส่วนกองหน้าเป็นฮาบิบรานเจมี่วาร์ดี้และก็เจมส์เมดิสันครับจะนำทัพในเกมนี้ต่อมาฝั่งของเชลซีครับของกุนซืออย่างโทมัสทูเคิลในลีกล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ 1-1 ซึ่งในเกมนี้ได้โรเมลู ลูกากูและก็เมสันเมาส์ฟื้นจากการบาดเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งแต่เกมนี้เชลซีนะครับจะยังไม่มีติโมเวเนอร์มาเตโอโควาซิชและก็มาโกสอลอนโซที่ยังไม่พร้อมใช้งานทั้งหมดและนี่คือ 11 รายชื่อตัวจริงนะครับที่คาดว่าจะลงสนาม เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นเอดูอาร์เมดี้กองหลังครับเป็นอันเดรสคริสเตนเชนดิวาโกซิวาและก็อันโตนิโอรูดิเกอร์กองกลางครับเป็นริสเจมเอนโกโลกองเต้จอร์จินโยและก็เบนชิเวลส่วนแนวรุกเป็นคัลลัมฮิสันโอดอยเมสันเมาส์และก็ลูเมลูลูกากูเป็นตัวความหวังของทีมนำทัพในเกมนี้ครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้เลสเตอร์เกมล่าสุดนะครับที่สะดุดเสมอมาทำให้ตอนนี้ห่างจากพื้นที่ UCL ถึง 7 คะแนนและเกมนี้นะครับมีตัวจบสกอร์อย่างวาร์ดี้เป็นหัวหอกความหวังในการทำประตูของทีมเล่นเกมในบ้านก็ต้องพยายามเก็บ 3 แต้มและต้องมาเจอกับทีมที่มีเกมรับอย่างดีอย่างเชลซีครับที่เสียประตูไปแค่ 4 ประตูเท่านั้นส่วนฝั่งของเชลซีเกมล่าสุดนะครับที่สะดุดเสมอในการโดนทีมอันดับที่ 2 บีบมาเหลือแค่ 3 คะแนนแต่รูปแบบเกมเจอกับเบอร์ลี่ถือว่าโอกาสในการจบสกอร์เยอะแต่ทำไม่ได้ครับเป็นการว่าที่เชลซีนั้นต้องกลับไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่งและการเจอกับเลสเตอร์นี่เป็นงานที่หนักหน่วงของเชลซีมาโดยตลอดต้องดูกันนะครับว่าทีมไหนจะคว้าชัยในเกมนี้ผลการแข่งขันที่คาดว่าครับน่าจะเสมอกันนะครับในเกมนี้ ข่าวต่อมาครับแลมพาร์ดเล็งเสียบโรเจอร์กุมบังเหียนเลสเตอร์นายใหญ่ชาวเลนเหนือนะครับยังคงถูกซุบซิบนินทาไม่เลิกว่าแววจะได้คุมบังเหียนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากโซชา ซึ่งตอนนี้นะครับมีโอกาสที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่สามารถสร้างผลงานสุดเลวร้ายกับ 2 ทีมคู่ปรับสำคัญโดยแพ้คารังให้กับทั้ง liverpool และก็แมนซิตี้ด้วยสกอร์ที่สุดอับอายครับต่อ liverpool คือ 5-0 แล้วก็แมนซิตี้ครับ 2-0 ตามลำดับ อย่างไรก็ดีครับด้วยผลที่โรเจอร์นั้นยังเป็นนายใหญ่ของถิ่นคิงเวอร์สเตเดียมและเหลือสัญญากับเดอะฟ็อกจนถึงซีซั่นหน้าจึงไม่ใช่งานง่ายที่ปีศาจแดง จะคว้าตัวของเขาเนี่ยมาคุมปีศาจแดงและอาจจะโดนจนรอจบซีซั่นถึงจะเพิดโซชา ในขณะเดียวกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายเงินทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับด้วยการเสียเงินชดเชยในการคว้าโรเจอร์มานั่งเก้าอี้ตัวสำคัญก่อนที่เขาจะหมดสัญญากับจิ้งจอกสยามแล้วก็ต้องจ่ายเงินอีกก้อนโตให้กับผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์รายนี้เช่นเดียวกันหากมีการปลดเขาออกก่อนหมดสัญญาที่เหลืออีก2ปีซึ่งส่งผลต่อให้เอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานบริหารปีศาจแดงยังนิ่งเฉยอยู่ ถึงกระนั้นนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับได้ประโคมข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจฝีมือของโรเจอร์เป็นอันมากและอยากที่จะฉุดมารับงานแทนโซชาเนื่องจากเขาคุมทีมต่อกรกับปีศาจแดงได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเคลียร์ทีมโรงละครแห่งความฝันตกรอบ8ทีมถ้วยเอฟเอคัพด้วยสกอร์ 3-1 ครับที่คิงพาวเวอร์สเตเดียมก่อนจะคว้าชัยด้วยการพิชิตเชลซี 1-0 นอกจากนี้รวมแล้วในการดวลกับปีศาจแดง 4 หนโรเจอร์ไม่เคยแพ้เลยจากผลงานชนะตลอด 3 นัดหลังสุดโดยเดือนก่อนเนี่ยเลสเตอร์ก็เปิดบ้านคว่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-2 โดยโอกาสเปลี่ยนงานกลางคันของบีรอส ระบุว่าวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแลมพาร์ดในวัย 13 ปีซึ่งว่างงานมานานมาก 10 เดือนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเนื่องจากหวังที่จะรับกุนซือคนใหม่ของเลสเตอร์นะครับหากว่าแมนยูนั้นตัดสินใจฉุดอดีตนายใหญ่ของ liverpool ได้กู้วิกฤตก่อนจบซีซั่นมีการเปิดเผยตามมาอีกว่าแท้จริงแล้วแลมพาร์ดซึ่งเป็นตัวเต็งหากุนซือคนใหม่ของนอริชซิตี้แต่ถอนตัวในนาทีสุดท้ายจนทำให้ดีนสมิธอดีตผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าได้งานแทนนะครับเคยเข้ารับการให้สัมภาษณ์จากสิงห์ผงาดด้วยแต่ก็พ่ายแพ้กับสตีเวนเจอราร์ดครับซึ่งก็ต้องเตะฝุ่นกันมานานจนถึงบัดนี้หลังจากที่สิงห์บลูเชลซีเนี่ยอับเปหิเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา สำหรับข่าวต่อมาสิงห์จับตาดูโฟโฟน่าแนวรับของจิ้งจอกสยามไปเสริมทัพเชลซีกำลังจับตามองเวดดี้โฟโฟน่าครับกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้จากการรายงานของสื่อฝรั่งเศสซานติอาอูน่าผู้สื่อข่าวของฟุตเมกาโตรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าโฟโฟน่ากำลังได้รับการจับตามองจากสิงห์ตัวน้ำเงินครามแม้ว่าตอนนี้นะครับนักเตะรับบาดเจ็บอยู่ก็ตาม แนวรับวัย 20 ปีรายนี้สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะบาดเจ็บพักยาวในการดวลกับบิยาเรียอันแต่รายงานเปิดเผยว่าจ่าฝูง Premier League ได้กลับมาให้ความสนใจเวดดี้โฟโฟน่าอีกครั้งหนึ่งปัญหาสำคัญของเชลซีในการดึงตัวโฟโฟน่าคงหนีไม่พ้นสัญญาของนักเตะที่ลากยาวไปถึงปี 2025 โดยเชื่อว่าจิ้งจอกสีน้ำเงินนั้นพร้อมรั้งตัวของนักเตะและก็เรียกค่าตัวของนักเตะรายนี้อย่างมหาศาลนอกจากเชลซีแล้วนะครับที่ให้ความสนใจมีรายงานเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นอีกหนึ่งสโมสรกำลังจับตาดูอดีตกองหลังเซงเอเตียนรายนี้อยู่เช่นเดียวกันครับ ข่าวต่อมาครับจิ้งจอก U18 บุกเยือนแอสตันวิลล่า FA Youth ครับรอบ 3 ผลการจับฉลากศึก FA Youth ครับรอบที่3เลสเตอร์ซิตี้ชุด U18 ครับจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคมนี้ฤดูกาลที่ผ่านมาเลสเตอร์ชุด U18 มีผลงานเข้าถึงรอบที่ 5 ครับก่อนไปพ่ายกับ liverpool ส่วนแอสตันวิลล่านะครับพวกเขาเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้หลังจากเอาชนะ liverpool ไปด้วย 2-1 ในรอบชิงชนะเลิศเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงครับบุกไปเยือนชนะเดอะแรมป์ 2-1 ในศึกฟุตบอลดังกล่าวนะครับกลุ่ม B นัดที่2เชนนอนโอไบรอันและก็มอลลี่ไพครับช่วยกันทำคนละ1ประตูให้กับเลสเตอร์ซิตี้ออกนำไปก่อน 2-0 ในนาทีที่ 51 แล้วก็ 56 ก่อนที่นาทีที่ 79 ครับเดอะแรมจะตามมาตีไข่แตกได้เป็น 1-2 จากดิลลี่คอสเวตครับและก็ไม่ทันครับจบเกมเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้ 2-1 ทำให้ผ่านไป 2 เกมเลสเตอร์ซิตี้มี 3 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปเลสเตอร์ทีมหญิงนะครับจะลงเล่นศึก FA Women's Super League โดยการเปิดสนามปิเรลลี่สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้ครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ